ธรรมตามน้ำตก นั่งทิศธรรมนำใจใกล้น้ำตก นั่งทิศทกตกธรรมตามน้ำให้ นั่งทิศล่วงช่วงไหลลมภายใน นั่งทิศให้ลมออกบอกถึงธรรม ลมหายใจเริ่มใหม่ไหลไม่รื่น ลมดันฝืนคืนเข้าเอาถลำ ลมดันออกนอกไปให้ท้องนำ ลมลึกล้ำนำไปใจรู้ตัว ดูลมไปไม่นานการสงบ ดูลมจบไม่นานการนิ่งทั่ว ดูลมให้ใจนิ่งสิ่งสื่อตัว ดูลมทั่วกายให้ใจนิ่งธรรม เมื่อสงบจิตให้ ไม่ไหวหวั่น เมื่อจิตมั่น ทันใด ใจลึกล้ำ เมื่อจิตผ่าน วิจารปีติธรรม เมื่อจิตคลำสุขพา เอกัคคตาใจ สติให้ได้รู้ คู่ฝนตก สติตก ตื่นรู้สู่ฝนให้ สติต้อง ปองคู่ สู่ลุกไป สติให้ ใช้ธรรม นำสู่ทาง ฝนตกเปลี่ยนเวียนธรรม นำสู่ให้ ฝนตกไหลได้น้ำ ตามทานบ้าง ฝนตกสู่ พืชพันธุ์ เจริญทาง ฝนตกดังทางธรรม นำชื่นเย็น